สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม .6 ของครูอุ้มทุกๆคนตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องเรียนภาษาไทยพร้อมกันแล้วจ้าวันนี้กลับมาเจอกันเป็นไงสไลด์สีฉะฉะชัยไหม <laughs> สีสะใจไหมลูกสีเข้มสดใสมาเชียร์วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำสมาสคำสมาสเนี่ยไม่ปรากฏในเนื้อหาของม .6 หรอกแต่มีอะไรจะบอกว่าออกสอบจ้าเออเรื่องคำสมาสเนี่ยเราเรียนกันมาตั้งแต่มต้นเราต้องนำความรู้มต้นเนี่ยมาใช้สอบดังนั้นครูอุ้มถือโอกาสอันดีนำเรื่องคำสมาสมาสอนในระดับชั้นม .6 ซะเลยเออโอเคไหมโอเคอยากเรียนหรือยังอยากเรียนแล้วลุยลูกประเด็นของคำสมาสเนี่ยไม่ยากเราต้องแยกให้ได้ว่าคำสมาสเนี่ยเป็นประเภทใดแค่นี้เลยนะลูกนะถ้าเราแยกได้จบแล้ววันนี้ครูอุ้มจะมาสอนแยกอ่าสอนวิธีแยกนะคำสมาสมีสองชนิดคือสมาสแบบสมาสกับสมาสแบบสนธิมันต่างกันยังไงลูกสมาสแบบสมาสกับสมาสแบบสนธิถ้าหนูไปฟังติวเตอร์คนอื่นๆหลายๆคนพูดเขาก็จะพูดเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันว่าสมาชนสนธิเชื่อมสมาชนสนธิเชื่อมเป็นจริงดังนั้นลูกเอาเรามาดูลูกคำสมาสแบบสมาสมันคือการนำคำบาลีสันสกฤตมาชนกันนะเป็นการนำคำบาลีสันสกฤตนะมาบวกกับบาลีสันสกฤตมันจะแค่แตะเข้าไปแค่นั้นมันจะยังไม่เชื่อมเสียงเข้าไปอ่ะแค่แตะแค่แตะแตะอ่าแค่แตะแตะนะเช่นวิทยา บวกศาสตร์ลูกวิทยาบวกศาสตร์กลายเป็นวิทยาศาสตร์มันคือการนำคำมาชนกันแค่นี้เลยจบและนี่คือคำสมาสวิทยาสันสกฤตศาสตร์สันสกฤตตรงไหมนำบาลีสันสกฤตมาบวกกับบาลีสันสกฤตแล้วก็ใช้วิธีการชนอันนี้แหละคำสมาสแบบสมาสอีกคำหนึ่งจินตภาพลูกจินตะ บวกภาพเห็นไหมกลายเป็นจินตภาพมันแค่ชนกันลงไปมันยังไม่ได้เชื่อมอ่าดังนั้นวิธีนี้เนี่ยเรียกว่าวิธีสมาสนำบาลีสันสกฤตบวกกับบาลีสันสกฤตกลายเป็นคำสมาสโอเคป่ะโอเคเนาะโอเคผ่านเอ้ยเร็วไปป่ะเนี่ย <laughs> ไม่เร็วเนาะวันนี้สอนแยกรับรองว่าแยกได้แน่นอนต่อไปสมาสแบบสนธิมันจะเชื่อมสมาชนสนธิเชื่อมอ้าวดูนะอันนี้คือการเชื่อมมันจะนำคำบาลีสันสกฤตเหมือนกันลูกบาลีสันสกฤตบวกกับบาลีสันสกฤตแต่มันจะเชื่อมเสียงลงไปเสียงมันจะกลมกลืนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเช่นอุ้ยคำนี้เนี่ยยกตัวอย่างเยอะมากธนะ บวก อาคารอ่าเอาง่ายๆเอาง่ายๆนะไม่สอนยากธนะบวกอาคารกลายเป็นอะไรกลายเป็นทะ นาคารเห็นไหม คำว่าอาหายไปแล้วเพราะอะไรเพราะมันเชื่อมกันเป็นการรวมแผ่นดินธนาอาคาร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 วิ่งธนาคาร เห็นภาพป่ะเห็นภาพนะอ้าวอีกคำหนึ่งที่ยกตัวอย่างค่อนข้างบ่อยเออค่อนข้างบ่อยเอาคำว่าอะไรดีเดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อนอ้าวเมษ เมษบวกอายนอ่าเมษบวกอายนจะได้เห็นชัดเจนเมษบวกอายนกลายเป็นเมษายนเห็นปะเมษบวกอายนกลายเป็นเมษายนอายนแปลว่าการมาถึงเมษก็คือราศีเมษรวมแล้วเมษายนหมายถึงการมาถึงของราศีเมษโอเคนี่แหละคือคำสนธิมันจะต้องเชื่อมเสียงลงไปโอเคไหมเห็นยังเห็นภาพยังเห็นภาพแล้วคราวนี้ผ่านไปก่อนเราจะต้องมาช่วยครูอุ้มแยกลูกเด็กๆจะต้องมาทดสอบว่าคำใดเป็นสมาสคำใดเป็นสนธิวันนี้ไม่ได้พาแปลนะไม่ต้องแปลเวลาเราไปทำข้อสอบเห็นคำยากๆไม่ต้องแปลดูอย่างเดียวมันเชื่อมหรือว่ามันชนอ่าดูนะว่าเชื่อมหรือชนนะกบิลพัทเชื่อมหรือชน กบิลพัทเชื่อมหรือชน เชื่อมหรือชนเอากบินมาชนกับพัดอันนี้เป็นชนก็คือสมาสแบบสมาสโอเคไหมเออง่ายคันธรส เชื่อมหรือชน คันธรสเชื่อมหรือชนชนคันทะไปชนกับรถสมาสแบบสมาสเออง่ายเนาะขีลานเภสัชเชื่อมหรือชน ชนขีลานชนกับเภสัชอ่าเป็นการชนสมาสแบบสมาสกรรมาธิการเชื่อมหรือชน เห็นยังกรรมาธิการเชื่อมหรือชนเชื่อมและอันนี้เชื่อมและคือการนำคำว่ากรรมมาบวกกับอธิการกลายเป็นกรรมาธิการเห็นภาพยังเห็นภาพแล้วเนาะกฤดาพินิหารอ้าวตกนะลูกนะตกสระอานะลูกนะใส่สระอาไปนิดนึงแต่แดงกฤดาพินิหารเชื่อมหรือชน เชื่อมหรือชนเชื่อมอันนี้เป็นคำเชื่อมนะก็คือนำคำว่ากฤษมาบวกกับอภินิหารออ่างหายไปกลายเป็นกริดาพินิหารโอเคนี่คือการเชื่อมนะพันธนาการเชื่อมหรือชน เชื่อมอ่าก็คือพันธะบวกกับอนาการพันธะบวกกับอนาการกลายเป็นพันธนาการโอเคเป็นการเชื่อมง่ายไหมง่ายนะพุทธาธิบายเชื่อมหรือชน เชื่อมอ่าเชื่อมมาจากคำว่าพุทธบวกกับอธิบายกลายเป็นพุทธาธิบายเออไม่ยากเลขานุการเชื่อมหรือชนเชื่อมมาจากคำว่าเลขบวกกับอนุการกลายเป็นเลขานุการง่ายไหมง่ายเนาะไตรจีวรไตรจีวรเชื่อมหรือชน เชื่อมหรือชนเอาไตรมาชนกับจีวรเป็นการชน ง่ายไหมง่ายมากและสุดท้ายลูกนฤบดีเชื่อมหรือชน เชื่อมหรือชนนฤบดีเชื่อมหรือชนชนเออนฤบดีชนนะนำคำว่านฤมาชนกับบดีถ้าหนูแยกได้อย่างที่เรียนกับครูอุ้มนะลูกนะมันก็คือการแยกคำสมาสกับสนธิถ้าชนเป็นสมาสกบิลพัสสมาสคันธรสสมาสคีลานเภสัชสมาสกรรมาธิการสนธิกรีดาพินิหารสนธิพันธนาการสนธิพุทธาธิบายสนธิเลขานุการสนธิไตรจีวรสมาสและสุดท้ายนฤบดีสมาสโอเค นะครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจเนื้อหาและแยกความแตกต่างระหว่างคำสมาสแบบสมาสกับคำสมาสแบบสนธิได้ตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องนำความรู้ที่เรียนกับครูอุ้มไปใช้ทำแบบทดสอบแล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย